สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆที่ติดตามในเพจเต๋าแตกซิกในช่อง YouTube ใน Facebook ครับผม วันนี้พี่พรทักเข้ามาว่าอยากจะขายก๋วยเตี๋ยว อยากจะขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะทำยังไงคุณเต๋าอ่ะโอเค ผมมีคลิปดีๆจะไปแนะนำพี่พรแล้วก็คนเพื่อนๆที่ทักเข้ามาที่จะมาเรียนวันที่สิบสี่นี่นะครับอาทิตย์หน้าวันที่สิบสี่เนี่ยวันที่สิบสี่เนี่ยผมผมจะขอบอกเพื่อนๆก่อนคนที่จะมาเรียนนะครับว่าผมเริ่มเจ็ดโมงครึ่งนะเริ่มเอ้ยเริ่มเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเรียนได้ไม่เกินเจ็ดโมงครึ่งครับก็ขอให้มาตรงเวลานิดนึงเพื่อนๆที่ที่กำลัง จะเดินทางมาเรียนวันที่สิบสี่ครับผมก็ขอให้เดินทางมาด้วยความปลอดภัยนะครับผมถ้า ไม่สบายป่วยยังไง ทักเข้ามาหาผมบอกว่าเออมาไม่ได้วันนั้นวันที่สิบสี่ทักเข้ามาเดี๋ยวผมจะโอนตังค่าสมัครเรียนน่ะ ให้กลับไปคืนนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเออโอนตังมาแล้วเอ้ยมาไม่ได้ทำไงแต่ว่าไม่ต้องกลัวเอาไว้รอบหน้าก็ได้เดี๋ยวค่อยมาโอเคเดี๋ยวมาดูก่อนว่าผมจะบอกพี่พรทำยังไงเวลาทำเวลาทำก๋วยเตี๋ยวพี่พรทักมาว่าเฮ้ยอยากจะขายก๋วยเตี๋ยวว่าเต๋าทำยังไงว่าช่วยแนะนำพี่หน่อย ผมขอขอตอบสั้นๆเลยนะพี่พรถ้าจะขายก๋วยเตี๋ยวพี่พรต้องทำน้ำซุปให้อร่อยก่อน ขั้นแรกเลยนะ ผมรู้แหละว่าพี่พรเคยเคยเคยลองทำมาแล้วหลายครั้งแต่รสชาติไม่ปังไม่โดน ไม่ปังไม่โดนเฮ้ยทำยังไงผมมีเคล็ดลับดีๆจะได้นำพี่พรผมทำแล้วผมขายดี ผมทำแล้วผมประสบผลสำเร็จผมเลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆคนมาเรียนก็เยอะจากผมเนี่ยเอาไปแล้วประสบประสบผลสำเร็จก็เยอะ อ่ะ ลองดูว่าผมจะทำยังไงดูตามคลิปผมมานะพี่พรนะเพื่อนๆที่ตามอยู่ก็ลองมาดูว่าจะทำยังไงอ่ะโอเคตามผมมาพี่พร เข้ามาดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆว่าผมจะทำพาทำยังไงนะ เออวัตถุดิบผมนะพี่พรวันนี้ผมจะพาพี่พรทำหมูเพราะพี่พรบอกว่า จะขายก๋วยเตี๋ยวหมูจริงๆอ่ะมันทำได้ทุกทุกอย่างนะครับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวแพะก๋วยเตี๋ยวแกะทำได้หมดครับว่าน้ำซุปน่ะตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาทำนะว่าทำยังไงวัตถุดิบผมจะมีแค่ไม่เยอะ พี่พร พี่พรผมมีแค่นี้นะพี่นะผมจะเล่าให้พี่ฟังว่าผมมีแค่นี้จริงๆผมจะใส่ ผมจะมีซอสอ่าผมจะมีซอสตัวนี้คือซอสแตกซิกอ่า พี่พรเคยใช้อะไรบ้างอ่ะน้ำปูน้ำปลาเอ่อน้ำปลาซีอิ๊วขาวซีอิ๊วเห็ดหอมน้ำกระเทียมดอง เอ่ออาจจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะซีอิ๊วขาวหรือน้ำมันหอยหรือน้ำตาลกรวดน้ำตาลทรายอะไรของพี่พรก็ว่าไป ใส่หลายอย่างแต่ผมจะใส่ซอสตัวนี้ซอสแตกซิกตัวนี้ตัวเดียวครับซอสตัวอื่นผมผมจะไม่ใช้เลยนะโอเคมาว่าทำยังไงผมมีเครื่องเทศ หนึ่งซองอ่าเครื่องเทศผมเคยบอกไปในคลิปอยู่ว่าทำยังไงบ้างลองย้อนเข้าเข้าไปดูนะพี่พรนะถ้าไม่อยากจะทำให้มันยุ่งยากซองนี้ซองละห้าสิบบาทพี่พรผมขายซองละห้าสิบบาทวันนี้ผมจะพาทำผมจะมีอะไรบ้างผมจะทำหมูผมทำน้ำซุปให้พี่พรกินก็คือผมจะใช้เล้งเล้งตัวนี้แค่สองโลอ่าผมซื้อเล้งมาสองโลผมจะทำน้ำซุปเพื่อที่จะให้น้ำซุปมันอร่อย แล้วทีนี้ผมจะมีอะไรบ้างมีข่าแก่ข่าบ้านเราทุบ ผมจะทำน้ำซุป <coughs> จริงๆซอสตัวนี้ที่ผมเคยบอกในคลิปไปแล้วหลายรอบแล้วว่า มันมันใช้หนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อสิบนะหนึ่งต่อสิบแต่ทีนี้ บางคนเอ้ยไม่มีที่ตวงหนึ่งต่อสิบทำยังไงจะใช้เนี่ยก็ได้ตักน้ำน้ำนะ ใช้นี่ตักน้ำน้ำนี่สิบสิบถ้วย ก็ใช้ซอสนี่ถ้วยเดียวอ่ะ เนี่ยผมตัดขวดกินน้ำเนี่ยเนี่ยขวดกินน้ำเนี่ยผมจะใช้นี่นะเอาแบบบ้านๆให้พี่พรดูเลยว่าผมใช้นี่น้ำในสิบสิบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสิบแก้วเนี่ยสิบแก้วถือว่าเป็นแก้วแล้วกันผมก็จะจะใส่ซอสตัวนี้แก้วเดียวอ่ะ มาดูพี่พรผมจะใส่เลยในน้ำตัวนี้นะ เติมไปก่อนหนึ่ง อ่ะนี่ทำกินเองนะ อ่าทำกินเองจะทำให้ดูทำง่ายๆเลยเท่าไหร่ละสองแล้วนะ สาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบแล้วนะแล้วผมจะใส่ ใส่ซอสตัวเนี้ย แก้วเดียวหนึ่งต่อสิบเอาง่ายๆเลยผมจะใส่ซอสตัวนี้แก้วเดียวหนึ่งต่อสิบ เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนมันจะมีรากผักชีกระเทียมผมหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ใช้เยอะไหมใช้ประมาณเนี้ย บางคนบอกว่าโอ้ยเพราะน้ำขนาดเนี้ยให้กะเอากะปริมาณเอาเฮ้ยจะใช้มากใช้น้อยประมาณสักกำมือหนึ่งเอ้ยกำมือเล็กกำมือใหญ่บางคนก็ไม่เท่ากันผมบอกเลยว่าให้ใช้ถ้วยข้าวเนี่ยลองทำดูครับอย่าไปใส่น้อยนะใส่น้อยมันก็ไม่ค่อยหอมกระเทียมก็ประมาณขนาดนี้ใส่ไปในโถปั่นเลยเนี่ยเอาถ้วยข้าวนะใส่ประมาณเนี้ยใส่ไปในโถเลยครับใส่ไปเลย อ่าใส่ไปในโถปั่นเลย แล้วก็เติมน้ำหน่อยเอาน้ำมาปั่นเดี๋ยวมันจะปั่นไม่ได้ต้องเอาปั่นเนี่ย เดี๋ยวนะ ก็ปั่นให้ละเอียดเลย เปิดไฟยังยังไม่ได้เสียบปลั๊กเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนแป๊บนึง อ่า ดูนะ อ่าโอเค เสร็จ เดี๋ยวยังไม่เทพามาดูนี่ก่อนคาเครื่องเทศนะตัวนี้เครื่องเทศนะเครื่องเทศหนึ่งซองซองตัวนี้ห้าสิบบาท มันทำได้น้ำยี่สิบลิตรก็เหมือนซอสขวดนี้แหละซอสขวดนี้สองลิตรก็ทำได้น้ำยี่สิบลิตรเพราะมันหนึ่งต่อสิบมันเยอะไปมันจะฉุนแนะนำพี่พรให้เอาออกก่อนเอาหนังยางออกนะ แล้วทีนี้ มันเป็นถุงผ้าขาวบางให้อย่างดีเลยที่ผมทำให้เนี่ยพี่พรมีซองตัวเนี้ยพี่พรเทเก็บไว้นะ เทเก็บไว้เลย ครับ ไม่ใช่เทไว้ครึ่งหนึ่งนะ เทออกไว้เยอะๆหน่อยครับเนี่ย เทไว้สามส่วนสี่เลย อ่าเห็นไหมให้เหลือประมาณขนาดนี้ กะเอา อ่า แค่นี้ เพราะว่าผมใช้ ใช้เล้งแค่สองกิโลน้ำซุปผมใช้แค่แก้วเดียวน้ำตอนนี้ประมาณแก้วสิบแก้วน้ำเปล่าอ่าผมมีเชือกผมเอาเชือกรัดก่อน เชือกอ่าโอเครัดเสร็จนะครับเครื่องเทศขนาดนี้อ้าวเข้ามาดูใกล้ๆเลยทีนี้ผมจะหย่อนให้ดูครับมามาดูเข้ามาดูใกล้ๆวัตถุดิบเรามีอะไรบ้างผมใส่น้ำเปล่าไปแล้วนะเอาเข้ามาดูตรงนี้เอาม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 าดูมาดูตรงหม้อเลยนี่น้ำเปล่าน้ำเปล่าก็คือสิบแก้วเนี่ยนะ นะพี่พรดูแล้วก็เครื่องเทศตัวเนี้ย เครื่องเทศนี่หนึ่งซองอ่าเครื่องเทศนี่หนึ่งซองใส่ลงไปเลย ต่อไป รากผักชี อ่า รากผักชีกับกระเทียมที่ผมปั่นนี่นะ ปั่นให้ละเอียดถ้าไม่มีที่ปั่นตำก็ได้ตำให้ละเอียดเลยเทลงไปเลย อ่าเทลงไปอย่างเงี้ย ขึ้นมาลงสูงจะได้สวยๆจะชัดๆอ่าเทลงไปต่อไป ผมก็จะมี ซอส ซอสเนี่ยผมก็จะใส่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแก้วอ่ะมาดูตรงนี้มาดูซอสก่อนอ่ะมาดูซอสเนี่ยให้ให้เพื่อนๆดูซอสเนี่ย ใช้ซอสไป หนึ่งต่อสิบนะง่ายๆหนึ่งต่อสิบครับพี่พร ถ้าลองลองทำแล้วถ้ามัน จืดไป อยากให้เข้มพี่พรก็ใส่เพิ่มได้นะ พี่พรไม่ต้องไปใส่อย่างอื่นนะ ไม่ต้องไปใส่พวกเออ อยากจะให้อร่อยไม่ใส่ชูรสอีกใส่รสดีไม่ต้องไปใส่เนี่ย แค่แก้วเดียวใส่ลงไปเลย อ่า แล้วก็มีอะไรข่าแก่ ใส่ข่าแก่สักหัวหนึ่ง ครับ เนี่ย น้ำสิบแก้ว อ่ามาดู น้ำสิบแก้วสิบแก้วนี่นะ จะจะใช้อะไรตวงก็ช่างครับหนึ่งต่อสิบ ง่ายๆเลยหนึ่งต่อสิบเนี่ยซอสตัวนี้หนึ่งต่อสิบง่ายๆเลย ทีนี้ต้มเลย เอาเล้งเนี่ยเข้าไปเลยต้มแล้วก็ลองชิมน้ำซุปดูนะพี่พรนะลองชิมน้ำซุปดูว่ามันอร่อยไหม อร่อยเหมือนพี่พรทำอยู่ที่ที่บ้านไหมที่พี่พรใช้ซอสตัว น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมง่วนชงง่วนเชียงหรือตาเด็กสมบูรณ์อะไรของว่าไปของเขาอะพวกนั้นอะใส่แล้วลองเปรียบเทียบกับซอสแตกซิกตัวนี้ดูว่าทำแล้วมันอร่อยไหมถ้ามันอร่อยก็ ก็ลองซื้อไปใช้ดูถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องไปซื้อมันแค่นั้นแหละผมจะแนะนำว่าแต่การทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนี่ย รากผักชีกระเทียม ต้องมีต่อไปก็จะมีพริกไทยอ่ะพริกไทย พริกไทยมาดูมาดูใกล้ๆก่อนอ่ะเดินเข้ามาดูหน่อยให้พี่พรดูด้วยพริกไทยป่นนะพริกไทยที่ผมเอาไปคั่วแล้วมาป่น ใส่น้ำเนี่ยสิบแก้ว ซอสแก้วหนึ่งกะดูเอาพี่พร ผมใส่ประมาณขนาด ไม่เต็มช้อนมากหรอกประมาณสักครึ่งช้อนเนี่ยครึ่งช้อนประมาณขนาดนี้ ใส่ลงไปเลยพี่พรเนี่ยนะใส่ลงไปเลยครับผม แค่นั้นเอง ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมากกว่านี้สูตรทำน้ำซุปที่ที่ผมทำนะพี่พรนะผมใส่แค่นี้ ใส่แค่นี้ แล้วทีนี้พี่พร นะน้ำซุปมันจะออกลักษณะประมาณขนาดนี้ อ้าว มีอะไรบ้าง มีรากผักชีกับกระเทียมปั่นให้ละเอียด สอง มีซอสแตกซิกใส่ลงไป สามมีข่าแก่ทุบลงไป สี่มีพริกไทยดำคั่วบดไม่ต้องใส่ถุงนะไม่ต้องไม่ต้องใส่ถุงนะ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยเครื่องเทศที่เป็นซองอ่ะที่ผมบอกว่าในเครื่องเทศมันมีอะไรบ้างไปดูในคลิปย้อนหลังพี่พรมีมีเยอะถ้าไม่อยากทำอ่ะ สั่งได้เลยมีขายถุงละห้าสิบบาท ต้ม จะเอาหมูลงไปต้มพร้อมกันเลยก็ได้จะเอาเนื้อจะเอาแพะจะเอาแกะจะเอาไก่ต้มพร้อมกันก็ได้แล้วก็ลองชิมน้ำซุปดูนะพี่พรนะลองชิมน้ำซุปดู น้ำซุปนี่แหละคือน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว อ่ะแนะนำเพื่อนๆที่กำลังจะเปิดร้านใหม่กับพี่พร ผมบอกเลยว่าถ้าจะขายก๋วยเตี๋ยวถ้าคุณทำน้ำซุปไม่อร่อยคุณมีสิทธิ์ที่จะพับโต๊ะได้ น้ำซุปอร่อยเนี่ยผมบอกเลยคุณมีชัยไปกว่าครึ่งละนอกนั้นคุณไปดัดแปลงเอาว่าจะคุณจะทำยังไงคุณจะจัดร้านให้สวยนู่นนี่นั่นโฆษณาที่ดี ถ้าการโฆษณาที่ดีโอกาสที่ก้าวกระโดดคุณมีสูงมากเลยผมบอกเลยพี่พรนะ ลองทำดูแล้วกัน ผมทำแล้วผมขายดีผมเลยจะอยากจะแนะนำเพื่อนๆเอาง่ายๆลองดู คนที่จะมาเรียนนะฟังคลิปผมแล้วเอออยากมาเรียนอยากมาเรียน ผมว่ายังเหลือเวลาอีกหลายวันอ่ะ ลองสั่งซอสเข้าไปดูซอสขวดนี้ขวดละสามร้อยบาทนะตัวนี้ขวดละสามร้อย สามร้อยบาทซอส ซอสถุงนี้เอ้ยเครื่องเทศถุงนี้ถุงละห้าสิบบาท ลองสั่งเข้าไปดูค่าส่งก็คิดต่างหากนะเก็บเก็บตังต้นทางนะไม่ใช่ว่าเก็บปลายทางนะเพื่อนๆที่ที่อยากจะจะซื้อไปลองทำดูทักเข้ามาใน ในข้อความมาเยอะลองดูครับว่ารสชาติของของสูตรที่ผมทำเนี้ย กับรสชาติที่เราทำอยู่เนี่ยมันต่างกันไหม แค่ผมอยากจะมาแนะนำพี่พรกับเพื่อนๆเท่านั้นเองว่ารสชาติมันต่างกันไหมลองดูนะถ้าต่างกันนะโอเคทักเข้ามาหาผมเลย ว่ารสชาติแบบนี้มันได้ผมทำแล้วผมประสบประสบผลสำเร็จจริงๆผมเลยอยากจะบอกครับผมทำแล้วผมขายดี คนที่จะมาเรียนวันอาทิตย์นี้ก็เยอะแล้วแหละตอนนี้เยอะแล้วนะผมขอปิดปิด ปิดการรับสมัครวันวันศุกร์แล้วกันตอนเย็นช่วงวันศุกร์วันเสาร์ผมไม่รับนะวันเสาร์ผมพอแล้วเพราะว่าผมต้องมาจัดแล้วว่าผมจะตามที่เตรียมของไว้ให้เพื่อนๆที่จะมาเรียนครับโอเคเพื่อนๆที่จะมาเรียนก็เหมือนกันครับเดินทางให้ปลอดภัย เดินทางให้ปลอดภัยใครที่ยังงงอยู่ว่าเอ้ยกูจะมายังไงเดี๋ยวผมจะทักเข้ามาเดี๋ยวผมจะส่ง location ให้แล้วก็มาอยู่ไม่ไกลพระรามสามหาหาไม่ยากหาไม่ยากหรอกครับชั่วโมงนี้ถ้าเดินทางมาก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยครับกลับก็ต้องปลอดภัยถ้าไม่สบายให้ทักมา เออหรือติดธุระด่วนก็ให้ทักมาผมจะโอนตังที่เพื่อนๆที่พี่ๆน้องๆ โอนเข้ามาเพื่อสมัครเรียนผมจะโอนกลับเข้าให้ไปคืนไม่ต้องมาแล้วก็รอมาคลิปต่อเอ้ยรอมา มามาเรียนครั้งต่อไปนะ แต่โอกาสครั้งต่อไปผมจะเปิดผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะเปิดวันไหนเพราะว่าผมผม เวลาผมไม่ค่อยที่จะว่างเพราะว่าผมงานผมค่อนข้างที่จะรัดตัวนะโอเคมีคลิปดีๆไม่แนะนำพี่พรลองทำดูแล้วกัน ถ้าพี่พรอยากจะขายก๋วยเตี๋ยวลองทำน้ำซุปให้อร่อยก่อนถ้าน้ำซุปพี่พรไม่อร่อย พี่พรมีเงินเท่าไหนพี่พรก็เจ๊งได้ถ้าพี่พรทำแล้ว เขาเรียกว่าอะไรกินครั้งหนึ่งก็ไม่อร่อยกูไม่มาละไม่มีใครมานะโอเคสวัสดีครับพี่พรสวัสดีครับเพื่อนๆคนที่มาเรียนเดินทางให้ปลอดภัยนะบ๊ายบาย